เกมโทรศัพท์ด้วยกันเถอะ https://
แล้วที่กูเล่นอยู่คืออะไร
t ลงนั่นเอง555
ผมไม่
ไข่ไข่ไก่
ไข่ไก่
ไก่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 กะกะไก่เอือ มีคนเชือดคอไก่ ไก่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 มู กรอดส้มเจิดจรัสบนเวที
นี่รู้ดีว่ะ
ของดี
สะท้อนกับไฟแสบตาจนตาเกือบบอดเลยทีเดียว มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
อะไรวะ อย่างนี้
อันเนี้ย
บัดดี้เป็นรุกร่าน
เพื่อนบัดดี้ก่อนแล้วว่าแล้วไอ้
ร่านแบบไหนนี้บัดดี้ไปทำไรใครไว้ ย่านเริงรม
จะมาย่านลมเลยเลย
คมคายไร้ที่ติ
กูไม่รู้ไปไงอันเนี้ยก็เลยแบบ
กวีช่างบาดลึก
ไม่รู้จะเชื่อมยังไง
ลึกถึงลำไส้ใหญ่ลึกสุดยอดไปเลยฮะ ขนาดไหนกันเชียว ไม่รู้
เรื่องนี้ได้ไงวะ
แล้วกูจะรู้ไหม
รู้ดิเพราะอะไรเหรอ
รู้สิขนาดตูนยังรู้เลยตูนคือผู้รอบรู้ทุกสิ่ง
นานี่
หิวไข่เนนฮะทำไงดีบัดดี้เดินมาหาคุณ กินไข่ไก่ดีกว่าเฮีย
เฮ้ยไข่ไก่
อ้าว
วางเปล่า
แบงค์เลย
สันคอหมูก็ดีนะ หมูเนนหรออร่อยไหมฮะแบ่งให้กอล์ฟด้วย มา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 หมูเด้ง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  ไม่เอาหมูเด้งนะเอาหมูกรอบ กูไม่กินหมูกรอบ
กินอะไร
กรอบนะไม่กินหรอของดีจากเมืองอินเดีย ไม่เอาอะบังเกรงใจ
ผมไม่กินเลยโอเค ไม่กินก็ไม่กิน
อยากไปดูหมูเด้ง
ก็หมูเด้งยังเลย เด้งยังไงวะ
อ้าว
เอาว่
ว่างเลย
แต่กูจะดูเอ
แต่กูจะไปดูเอวา
นี่
เอวาอิมาโดโม โกโจตายยัง ยังเขาไปปลูกอ้อยกับอูโนโซบานาน่า
อูโน่
จู่มีคนเดินมาเลียเชอรี่โช
เชอรี่
เชอรี่อยู่ดีๆจะไปข่มขืนทำไมใจร้ายแกมันปีศาจ กรอดเชอรี่ในไก่มู
ไม่ใช่ไก่มุตัวเองเนี่ย
ไรเดอร์มุไก
เรื่องไหน
หมู
ไก่
วะ
มั่วมั่วแล้ว
หมูไก่
มั่ว อ้าวเฮีย มีแต่โคโคเฮีย
ถ้าพิมพ์ว่า18อี คือหลุมไหมเนี่ยอีหลุมกอล์ฟอ่ะอี
หาในทางเน้นไม่อยู่เน้นกินเหล้าเอ้าไม่กินเหล้าที่เลย เนี่ยเอาความนั้นตกเลยเอาตายแล้ว ไอ้ดันมรมชิแรงแรงอันตราย
เดี๋ยวมาต่อพอดีเลย
ไอ้ แต่ไม่มีเขา รู้ตกแล้วคนเรื่องหมูคนนี้เลยคนนี้เลย
อ๋อนี่แล้วหมู
ผมท่าน
แต่ดอกไม้ชาตะวันคือต้องตีหมดเลย เนี่ยแต่ตอนที่มึงจะรู้ไหมเนี่ยเยอะเลย
ปลาจันทรา
คือซันเซล
ซันเซอร์ ซันแบรี่ดีกว่าซักสะอาด
ของชื่นใจเลย
ของชื่อใจ
ชื่นใจอะ ของเปิดท้าย <laughs> รสนิยมแปลกๆนะเรา ก็รสนิยมเป็นอย่างนี้ไงก็รสนิยมแปลก
แต่ละอัน
แปลกที่ไหนเนี่ย
ของจักรวาล
วา
แบบนั้นเลยจักรวาลเลย
คือตอนแรกก็เป็นอย่างเงี้ย
เสียง
คือรู้สึกว่ามันไม่น่าใช่ของกูแล้ว
กระตุยไม่มีจริงเว้ย
แต่
ไม่มีกระตุย กระแตสยามใช่ใช่ตอนนี้ ไอ้รู้ได้แล้วว่ากระแตอาสยาม เอายี่ไปเป็นกระเทยเฉยเลยสัส
เฉย
อ๋อ อุ้ย
อีประชิก
กูเปลี่ยนเลยปลาคีเลย
อะไรวะ ชิกกี้ ไอ้อะไรวะเนี่ยอ๋อชิก
โอ้ยใช่ โปรไรโปรขายก๋วยเตี๋ยวถูกต้องรู้ได้ไงอ่ะใช่ไอ้ก๊อฟยังรู้เลย
โอคอนเนอร์หรือเปล่า ไปนู่นเลย คือโปเตโต้ยสับขาว
ไอ้เอ้าว่าแบบ
อะไรอ่ะ
ต่อสมชาย
ตาย
ไม่ต้องมาหาเดี๋ยวกัน
เรากูมาคือแบบเนี้ย
เอาไปใส่ก่อนแล้วค่อยฝังเลย
ใช่ฝั่งกูทำที่
เครียดเลย
เพราะเลย
เพราะเลย เพราะอะไรเพราะอะไร
นี่แล้วบัว
เพลงโคตรเก่า
คนมั่ว
จ
ปวดหัวของกู
เพราะอะไร
มีพารายมือหรือ
นี่เรื่องกู
เหตุใดเธอต้องไป
ยัง แต่สิ่งที่พีคกว่าก็คืออยู่ๆเอกอฟเปิดมาอีกระเทย <laughs> มาตอบเฉยๆเลยมึงเป็นกระเทย